สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับก็จะมาแนะนำนะครับวิธีการยกเลิก Pop up นะครับของ Windows สิบ นะครับอยู่มุมล่างขวานะครับ เดี๋ยวมาดูกันเลยนะครับ ก่อนอื่นก็ไปที่ค้นหานะครับ จะพิมพ์คำว่าตัว N ตัว N นะครับ ก็จะได้เป็น notification นะครับ แล้วก็ action setting นะครับ แล้วก็คลิกเข้าไปนะครับ เราจะเอา pop up pop up พวกนี้ออกนะครับ ก็ง่ายๆเลยนะครับ มาที่ตรงนี้นะครับ แล้วค่อยมาเลือกว่าเราจะเอาตัวไหนปิด จะปิด pop up ตัวไหนนะครับ อันนี้ผมจะปิดหมดเลยนะครับสำหรับ pop up นะครับ ตรงนี้นะครับ ต่อไปก็จะไม่มี pop up ขึ้นมาแล้วนะครับ ก็ง่ายๆแบบนี้เลยนะครับ นี่ก็ปิดไปนะครับ แต่ถ้าเราต้องการเลือกที่จะขึ้น pop up ในโปรแกรมไหนบ้างก็สามารถเลือกตรงนี้ได้เลยนะครับ เป็น off นะครับ อันนี้ผมปิดหมดนะครับ ก็วิธีการนะครับในการปิด pop up ของ Windows สิบ ก็ง่ายๆแบบนี้เลยนะครับ เดี๋ยวลองไปทำลองดูนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอแนะนำนะครับ เพียงเท่านี้นะครับสำหรับช่องนานาสาระก็ฝากกดติดตามกด Subscribe ด้วยนะครับ วันนี้ก็สวัสดีครับ